สาวโซเปอร์
เฮ้ย
ท่านี้เลย
เมื่อกี้อ่ะเมื่อกี้อ่ะอ่านปากมันไก่ย่างถูก
โกโกวาคริสมิดา
มันเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ป
ของใครอ่ะวันนี้พี่มาเพื่อแพ้อ่ะหรือว่า
และนี่คือรายการสรรหาเล่น วันนี้นะพี่จะชวนน้องๆทุกคนนะมาเล่นเกมกัน ซึ่งเกมนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นเกมที่เราต้องใช้ความสามารถในเรื่องของการอ่านปากแล้วก็ความแม่นยำในการที่เราแบบว่าเออเคยฟังเพลงจำเนื้อเพลงมาอย่างเงี้ยเออเพราะว่านี่คือเกมอ่านปากของฉันนะ
เย้
แน่นอนเราเห็นกันแล้วว่าวันนี้น้องๆไม่ได้มาคนเดียววันนี้ขอเชิญพบกับน้อง
อาร์มครับ
บีตองค่ะนุ่นค่ะ
มีครับผม
โอเคก่อนที่เราจะไปเริ่มเล่นเกมกันเนี่ยเดี๋ยวเราไปฟังกติกากันก่อนดีกว่า
ไปกัน
ไปกันเลย
กติกาทีมงานจะเปิดคลิปลิปซิงค์เพลงของน้องๆเหล่า VB Love ให้ผู้เข้าแข่งขันดูแค่ปากเท่านั้นโดยมีเวลาให้สิบวินาทีต้องตอบชื่อเพลงและศิลปินให้ถูกต้องจึงจะได้รับคะแนนใครได้คะแนนน้อยที่สุดจะต้องโดนปั่นจิ้งหรีด
โอเคเรามาเริ่มเกมกันเลยดีกว่าคลิปแรกของเรานะคะ
โอ้
สวยค่ะ
ยัง
ที่เขาพูดอะไรวะ
อันดับแรกอะไม่รู้ว่าจะโฟกัสที่ปากหรืออะไรก่อน
เออ
หนูได้ละ
ไม่จริงเหรอ
เฮ้ย
คือได้ละคือได้ใช่ไหม
ได้ได้
ตอบเลยได้ปะคะ
ได้
แอโรบิกของมิลลิค่ะ
ถูกต้อง
เฮ้ย ไม่รู้วะ
รู้ได้ไงวะ
สาวโซเปอร์
เฮ้ย
ท่านี้เลย
เมื่อกี้อะเมื่อกี้อ่านปากมันไก่ย่างถูก
ไก่ยังไง
เมื่อกี้คือเมื่อกี้ที่อ่านคือแบบจามจะจริงจาม
มันกำลังแนะนำตัว
อะไรวะ
ไม่ใช่ไม่พยายาม
เหมือนเป็นเพลงเร็วอ่ะ
มัน
ใช่ไหม
อ่า มาเล่น อะไรวะเออเฮ้ยเมื่อกี้เหมือนนึกออก
นับสิบเลยสิบ
เก้าแปด
มันเล็งในใจมันเป็นจังหวะรัก
มาเลงมาเลง
อะไรนะมันใช่เพลงของบีป่ะไม่ไม่รู้อ่ะ ยากอ่ะ
ใครใครใครตอบได้
ไม่รู้เลยอ่ะ
อ่านไม่ออก
เฮ้ยเดี๋ยว
เพลงอะไรอ่ะ
ขออีกรอบนึงได้ไหมอ่ะ
ขออีกรอบให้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 
อันนี้เราอ่านปากอยู่ดูสารคดีกัน
อะไรวะ
มีแกนพังง่า
เฮ้ยเฮ้ย
โกโกวาหรือเปล่าคะ
เฮ้ย ทำไมรู้วะ
เก่งจังอ่ะ
เฮ้ย
โกโกวาคริสมิดาอย่างเงี้ย
เฮ้ย จริงวะ
เก่งอ่ะ
ดูไม่ออกเลย
พี่ไม่รู้เลยมันร้องว่าอะไร
เราอยู่ดาวเดียวกันมั้ยเนี่ย
เดี๋ยวเดียวกันนะ
เพลงชาติเลย
โอ้โหเห็นปากแบบ
เรามีคำใบ้ให้เรามีคำใบ้ให้
เกี่ยวหน่อย
ไม่อ้าปาก
ใครบังคับเขามามาเนี่ย
สงสารน้อง
แต่รู้ว่าจมูกน้องกระโด่งมาก
ไม่ได้ดูแล้วนะปากอ่ะ
คุณอ่านลองใบไหม
ได้ผมใบ้ให้
ใบเลยค่ะ
ไม่เลยครับ
เอ่อเพลงทุกเพลงส่วนใหญ่จะเป็นเพลงเศร้า เพลงของคนเนี้ยเพลงของเจ้าของเพลงเนี้ยสี่คนนี้เคยร้องหมด
ขอลองได้ไหมขอลองได้ไหม
เออเกมเมื่อกี้ก็เผลอร้องมาแล้วเออมีคนร้องมาด้วย
แรงมาก
โอ้ย
เฮ้ย
ผมต้องมาแล้ว
มั่นใจอย่างนี้ผิดนี่คือแบบ
เขินเลยนะพี่คือเขินเลยนะ
ตอกหลักไปวงซิว
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
โอ้ไปวงซิลเก่ามากเลยนะ
เอาเจ้าพ่อแล้วเรา
เอ่อ พิงนนทนนท์
ฝันถึงแฟนเก่าทีแมนดาว
ใช่ป่ะ
ใช่ถูกต้อง
เอาไว้มันได้คะแนน
ยากกว่า อันนี้ยากกว่า
โอ้กอภาพเลยเหรอ
ไม่ใช่กรอบ
เฮ้ย รู้แล้วเหรอ
เกินต้าน
ของ
ของ
ของใครหรอ ของใครอ่ะ
ชื่อมันวงเกิร์ลกรุ๊ปอ่ะ มันเป็นวงเกิร์ลกรุ๊ป
ของใครอ่ะ เรารู้เรารู้เรารู้ เป่ายิงชุบชุบชุบ วันนี้พี่มาเพื่อแพ้ว่ะหนูว่า
แย่ว่ะ
เกินต้านของพิกซี่ค่ะ
เออถูกต้อง
แม่ง
นี่ก็ไม่รู้ว่าของใครใครร้องลืม
มาทำไมอ่ะ
ไม่ทันเป่ายิงฉุบแล้วนะ
น้องแอบหน้าลอยนะ อย่าเซลน้อง
รอยติดรอยรูปแป้ง
เออใช่
เป็นนักร้องนะเนี่ยรูปปากชัดเลยนะน่ะ
แต่มันไม่ใช่เพลงที่แบบว่า คนทั่วไปร้องขนาดนั้น
ขอร้อง
อ้าวแล้วไม่ใช่คนทั่วไปเหรอ แบบพี่ร้องได้ทุกแนวไง นี่ชม
โอ้ถ่ายร้อยทุกแมวแพ้อะไรนี่
น่าจะเป็นเพลงแนวของคาเมลนะ
มาขนาดนี้แล้วเหรอพี่
จริงเป็นแนวของ
มันมาขนาดนี้แล้วอ่ะ ก็ไม่ได้กดดันหรอกพี่มาเพื่อแพ้อ่ะหนูว่า
ศิลปินเดี่ยว
นักร้องสไตล์เดียวกันเลย เออห้าวๆสไตล์เดียวกันเลย
พี่หนูยังไม่รู้เลยร้องเพลงแนวไหนวะ
ดาเอนโดฟิน ดาเอนโดฟิน
ติดติดหน่อย
เออติดติดๆหน่อย
ติดอะไรเอ่ย
ติดติด
ติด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 
เอ๊ะเอ๊ะ
เอาเปิดใหม่ได้ไหม
ถ่ายแล้วเนี่ย
เออ
ส่วนเป็นเพลงเศร้าเพลงรักไว้ยิ้มด้วย
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะรู้รู้แล้วเหรอ
โอ้โหสวยเลย
แต่หนูรู้คำร้องอ่ะแป๊บนึงนะ
ไหนลองร้องให้ฟังก่อนไม่ได้เดี๋ยวเพื่อนรู้เปล่า
ก็บอกแล้วไง
เฮ้ย คิดเหมือนกัน
ก็บอกแล้วไง มันชื่อเพลงซับของโบกี้ไลออน
ถูกต้องสุดยอดจริง
รู้ไหมมาปัดแล้วฟังเป็นอะไร
เป็นอะไร
ตอบหน่อยได้ไหม
ตอบหน่อยได้ไหม ตอบฉันหน่อย
อุ้ย
เฮ้ย
ๆอุ้ยนี่คือรู้จัก
รู้จักรู้จัก
เพลงเพลงนี้มันจะเป็นของแบบพวกดาว TikTok ชอบชอบฟังอ่ะ เขาเล่น TikTok บ่อยๆอ่ะน่าจะ
เดี๋ยวบีตองก็ตอบได้
ไม่แต่ว่าไม่ไม่รู้ท่าเต้นนี้อ่ะไม่คุ้นเลยอ่ะต้อง
อาจจะไม่ต้องตรงเพลงก็ได้เขาเต้นไม่ตรงเพลงก็ได้ เอาล่ะ
มูเตลูพิกซี่
ถูกต้อง อุ้ยเก่งอ่ะ
อะไรอ่ะ
ให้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 
เอาปากกามาโบของเบล
ถูกต้อง
เอาเหรอ
มีรางวัลคนดีไหมคะ มีรางวัลคนดีไหมคะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับเจ๊
โอ้วันนี้น่าจะมีแต่มีมอ่ะจริงๆโอ้โหเห็นแต่ฟันเลยลูกคนนี้ น้องมีความสุขมาก แต่ทำที่เราไม่มีความสุขเลยตอนนี้
รู้อีกแล้ว อะไรวะ
ใครอยากตอบไหมคะ
อยากตอบแต่ว่าไม่รู้ว่าคืออะไร
เพลง ฉาบของแบม
โอ้ยเก่งมากอ่ะ
กินเนื้อ
ฉาบเธอฉาบเธอว่าโอ้
เออไปหมดแล้ว
เออ
เออเลย
ให้เธอดวงไม่ดีชอบใครก็โอเค
รู้ยังใครดาว TikTok
เอาคุณครู
สวัสดีครับอาจารย์
โอ๊ย
นี่ก็ชัดนะ ทีมงานรู้ไหม
แต่
เฮ้ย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 
มาแล้ว
มาแล้ว
เขาว่าสายตามันหลอกกันไม่ได้ของอีกว่าลำดับ
ใช่ป่ะ
ใช่แล้ว
เกือบแล้วศิลปินถูกทางแล้ว
อ๋อรู้แล้ว
เฮ้ย
ลบไม่ได้ช่วยให้ลืมเขาเรียกว่า
เขามาว่ะมันมันเดาไปมั่วแหละ
ไม่เดาเมื่อกี้ท่อนท้ายการการลบไม่ได้ช่วยให้ลืมไง
เอาจริงเห็นแต่
อูอูอู
มงเซ่มงเซ่มง
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้ย
เกือบเกือบเกือบ
แต่ไม่รู้อะไม่รู้ไม่รู้ชื่อเพลงอะ
ดูหน้าอยู่หน้า
เหมือนล้อเลียนเราอยู่
ไม่รู้ดิ
ให้รอให้รอ
ไม่น่ามองเป็นมงเซ่มง
เฮ้ย
เฮ้ย
I just I wanna just เป็นแฟนอยู่ได้ว่าของสิงโตนำโชค
เอาล่ะมีคู่แข่งแล้วว่า
โอ้อาตี
ปิดตาด้วย อ่าจับหัวนมแล้วหนึ่ง
เพลงแรปปะเนี่ย
ใช่
เฮ้ย
ไม่เคย twenty-five hour เอาไม่ใช่เหรอ เงี้ เป็นวงเหรอเป็นวงหรือเป็นกลุ่ม
คนเดียวหนูยังไม่รอดเลยเหรอเอามาเป็นวงเลยเหรอ
เป็นเพื่อนสนิทกับ
อ๋อชัดเลย
ชัดเลยไม่รู้เลยเนี่ย
หนึ่งคนเคยเป็นยูทูบเบอร์มาก่อน
เฮ้ยเกินหนูไม่รู้ไง
ทำ cover
วงสนิททีมันดาวเหรอ
ศิลปิน
วงสนิททีมันดาวใช่ไหม
ใช่
เพลงเศร้า
เพลงเศร้า
ถ้าเราได้เจอกันอีกสักครั้งอยากถามทิลลี่เบิร์ด
ชื่อเพลงว่า
ถ้าถ้าเราได้เจอกันอีก
ถูกต้องค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ได้ละ
ไม่ชัดไปเหรอ
ไม่ไม่ชัดนะมันมีหลายเพลงนี่
เฮ้ยเฮ้ยตามจะทันยังคะเนี่ย
นำแล้วมั้ง
เฮ้ย ไม่พลาดแล้วอ่ะ
เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเราตามนายทัน
ได้รีบตามมานะรีบตามมานะ
ยังไม่มีสักคะแนนเลยอ่ะ
ทำไม
ชอบปะชอบปะ
มีบางคำที่หายไปบ้างแต่รูปปากชัดอยู่
ตอนนี้โฟกัสไอเสียงงี้งี้ตรงเนี้ย เกาอะไรอ่ะ
คิดอยู่ ขอโทษ
ได้เปล่า
เอา
เอาค่ะ
เอ็ม วี เพลงน่าอยู่ในปาร์ตี้
อยู่หลายเพลงเลย
เหมือนอยู่ในปาร์ตี้ เฮ้ย
เออ
ไม่มีไม่มี
เออเออคือตอบถูกอยู่แล้ว
จำชื่อนักร้องไม่ได้
ลองชื่อเพลงก่อน
คิดแต่ไม่ถึงค่ะ
จำไม่ได้ได้ไง
แป๊บนึงนะ
นั่นน่ะดิไม่ได้ได้ไงวะ
พี่บอกว่าจำไม่ได้ได้ไง
ไม่ได้ได้ไงอ่ะ
แป๊บนึงนะ
ไปไม่ได้แล้วนะ
จริงเหรอ
จำไม่ได้คนเนี้ย
จริงเหรอบีตองไม่ได้ได้ไงอ่ะ
ทิลลี่เบิร์ด
ถูกไหม
เขาเล่นกันอยู่สองคนนะเกม
เมื่อกี้หันมาบอกจำไม่ได้ได้ไงมันเพิ่งตอบไป
เอาว่าจำไม่ได้จริงว่าใครร้องขอโทษค่ะ
อุ้ยคุ้นคุ้น อ๋อรู้แล้ว
ดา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 ดี
เออใช่เนี่ยเนี่ยคิดถึงไหนเนี่ย
มันก็คือท่าเต้นเพลงเนี้ย
ก็ลองดูค่ะปากใช่เลยนะ
ไม่ใช่เพลงไทย
อ่าแค่นั้นแหละตอบไหมยังไง
แต่ไม่รู้ชื่อนักร้อง
แต่ไม่รู้ศิลปินคือใคร
รู้เปล่า
ถ้าน้องตอบชื่อศิลปินไม่ได้ให้ไหม
อันนี้เป็นเพลงต่างชาติให้ได้
ให้
ไม่ทัน
ดาดาดีใช่ไหมใช่ไหม
ชื่ออะไรนะ
ดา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 ดีด้วย
ใช่ป่ะ
ไม่รู้อ่ะสามพยางค์ใช่ไหมคะ
สามพยางค์
สามมาสามพยางค์เอง
เอาไปได้นะ
ดาราลิ
โอ้โห
ใช่ปะ
ใช่
เอ๊ก็คือแบบ
ให้เขาแยกไปอ่ะ
อีกสองอีกสองเพลงง่าย
ง่ายมาก
โอ้ทุกอันที่บอกง่ายแต่ไม่ได้สักอันเลย
ยากหมด
อ๋อรู้เลย
โอ้โหน้องอูนไดมอนเกม
ถูกต้องค่ะ
เพิ่งเต้นไปเมื่อกี้เลยเพิ่งเต้นไปเมื่อกี้เนาะ
เฮ้ย ขอสวมมงด้วยเพลง
ท้ายเพลงท้ายค่ะ
เออ นี่ก็ชวนเต้นเมื่อกี้เต้นแล้วด้วย
มันของใครอ่ะ เกินปุยมุ้ยเขาชื่ออะไรอ่ะเขาชื่ออะไรอ่ะ
ไม่รู้
กล้ากล้ากล้าอย่างนี้เลยนะ
เกินปุยมุ้ยของใครอ่ะ
พี เค บีตอง ใช่
ไม่ใช่เจ้าของได้
เขาเป็นนักร้องใหม่นี่ใช่ไหม
ใช่
ใช่เป็นนักร้องใหม่เป็นนักร้องมาจากยูทูบเบอร์
อยู่กับปิงปองกับสงกรานต์
ไปกันใหญ่เลย
อ่ะลองลอง
เกินปุยมุ้ยชื่อออ่างเหรอ
อ่า
ชื่อออมเหรอ
ไม่ใช่
ใช่เหรอเกินปุยมุ้ยอุ๋งอิง
แย่งกันแย่งกันขึ้น
องอิง
ไม่ใช่
ใช่
เกินมุ้ยเอ้ย เอ้ย
เอ้ย
เกินปุยมุ้ยเอ๋ย
อะไรนะ
อะไรนะ อะไรนะ
เอ๋ย
สรุปชื่อ
ชื่อเอ้ย
ไม่โท
แล้วหนูถูกยังอ่ะ
ไม่โท
ก็พี่ยังไม่ได้เฉลยเราก็ลังเลอ่ะ
เราเลยทำไม
อ้าว
ให้กันนะให้ให้ให้และผู้ชนะได้แก่ น้องบิตองเป็นไงวันนี้สนุกไหม
สนุกมากเลยค่ะ
เย้สนุกจังเลย
เกมแบบง่ายง่ายอ่ะหนูขอยากกว่านี้ได้เปล่า
มันสนุกอยู่คนเดียว
แล้วตอนนี้คือน้องอาร์มคือหลุดไปแล้วนะลอยไปแล้วนะดึงน้องอาร์ม
เอาเอาไว้สนุกกันเหรอ
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่อยากให้เราอ่ะฝากช่องทางการติดตามของพวกเรานิดนึง
โอเคครับผม มิกนะครับผม VBID นะครับ love หก เอ็ม นะครับ L O V E หก M ครับ แล้วก็ IG underscore M I C K Y C N P underscore ครับ
นุ่นนะคะ V V I D K K A M I B ค่ะ แล้วก็ IG นะคะ K จุด K A M I B ค่ะ
ค่ะบีตองค่ะ V B I D นะคะ B ตอง B T O N G สองตัวค่ะ แล้วก็ Instagram นะคะ P K underscore B ตองค่ะ
อ่าอาร์มนะครับ V B I D A R M M I E ครับ แล้วก็ส่วน IG A R M underscore I T P ครับ
โอเคนะครับ ถ้าสมมติว่าใครอยากให้แขกรับเชิญคนไหนมาอีกนะครับ คอมเมนต์บอกพวกเราข้างล่างได้เลยนะครับผม แล้วก็
ฝากกดไลค์ กดแชร์
กด Subscribe ช่อง เก้าสิบห้า Club Entertainment
ด้วย
นะครับ
เย้
อ่ะเจ็ดก็ได้อ่ะ
เอ๊ะสามใหม่ดีกว่า
หนึ่งแล้วกัน ครบแล้วพี่สงสาร
ครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
เดือน
ต่อต่อ
เดี๋ยว
เออ
เอ้ยไปไหนอะ
ไปไหนอยู่ไหนอะน่ะ
อยู่ไหนวะ